ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เฮ้ยได้ยินไหมวะ เออนะครับวันนี้จะมาสุ่มกาซ่ากันนะครับผม คือเราจะมาลองของกันนะครับ คือผมสุ่มไปแล้วนะสองครั้งลืมอัดนะครับเพิ่งนึกออกนะ เข้าใจไหมน้องเอ้ย ห้าตัวแรกจัดไปนะครับ กดเลยไม่ต้องรอ เซ็กตู้นะครับ ประเด็นของเรานะ ใส่นะครับ เปิดออกโอ้โห ไซมอนนะครับ บิดตัวไป <laughs> บิดบิดตัวผมหมดสิบใบแล้ว โคตรคมกริบเลย เกลือครับเกลือ จะถาม จะถามเยอะนะ คนที่เกลือก็โอ้ ก็ผมนี่แหละเกลือสุด ในเกมนี้นะเออ กดเลยครับคำสุดท้าย โอ้ เกลือครับ เกลือ โอ้ย เตะเขียวเกมเกมนี้ดิแม่มึง เอาแล้วครับ ก็จะมาลองของที่ ไอ ดี สามต่อครับ ผมไม่ได้เงียบนะ ฝนตกหนักเว้ย เออ จงมาหน่อยน้อง โอ้โห ค้างครับ ค้าง ค้าง โอ้โห ห้าสิบบี้ บัง บังผลครับ เออ แมป แมป เกลือ โอ้ ดูจากทรงแล้ว โอ้ย เกมบ้าเอ้ย มาต่อกันนะครับ เกลือก็เกลือ ฝนก็ตก โอ้โห สั่งหน้าจริงๆเลย ห้าตัวนะครับ เราจะไม่กดนะ ตามสูตร เงียบไว้ครับ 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 โอ้โห